สีลมจักขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจากเขตสถานีบ้านโป่งางขลาดที่สองขนนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่สั่งการต้องทำสถานการเพื่อกรายสื่อสาราดเวล่ขอความรุณาผู้โดยสารทุก่าจอยใกระเบค้บรายทางขึ้นลงหรือกระเบื้อข้ออของขบวนรถเป็นที่โดนสาเนองจาก่านอาจจะได้รับอันตรายไร้แรงด้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว ยักตผู้โดยสารที่สถานีโคชารดาสถานีราชบุรีสถานีปากทอเป็นสถานีต่อไปางจากค่าสถานีบ้านโนเนการรถไฟแห่งประเทศไทยของผู้โดยสารทุกาที่ใช้บริการขากาบรถไฟใการเดินทางของผู้โดยสารทุกท้าเดินทางผิดผาดากทางจนเสรจสิ้นและบงกคุณว่า